ให้ให้ชลประทานช่วยเปิดระยะเวลา การสูบน้ำมากขึ้นกว่านี้อีกหน่อย ตอนนี้เขาขอกันมาให้คิวละสามวัน คนที่อยู่เหนือกว่าผม อ่าเขาก็ต้องเขาก็ต้องการน้ำเหมือนกับเรา ครับ ก็เลยว่าเราเป็นคนกลางๆข้างท้าย หลังจากนี้ถ้า ชลประทานไม่สูบ ถ้าฝนไม่ช่วย ก็ต้องปล่อย
ต้นน้ำท่านเวลานี้เอามาดูไหน ให้ผอท่านดูนิดนึง คราวนี้น้ำมันมาถึงสาม ถ้าน้ำมาถึงตรงวัดใจหลักกิโลเมตรที่สี่สิบเจ็ดเนี่ย จะเลยนะฮะเพียงแต่ท่านสูบยังไงก็แล้วแต่ให้ถึงตรงเนี้ยแล้วก็นายอำเภอหันคาท่านมาท่านจะไปช่วยดูทหารยินดีผมก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาวันนี้ห้าโมงเย็นมารวมกันตรงนี้อีกรอบหนึ่ง